4 โครงการ management Trainee ในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนี้อายุเกิน 30 ปียังสมัครได้มีโครงการไหนบ้างพี่ลักษณ์พี่ลักษณ์จะพูดถึง 4 โครงการ management Trainee ซึ่งหลายคนมาถามพี่ลักษณ์ว่าพอดีหนูอายุเกินถือว่า 30 จนไปถึง 35 ปียังมีโอกาสในการเข้าโครงการ management Trainee ได้ไหมคำตอบคือได้แต่บางโครงการ งานที่คุณจะเข้าได้มากๆสำหรับงานหน้าบ้านคือสายงานขายกับสายบริหาร store ซึ่งในตอนนี้มีอะไรบ้างพี่ลักษณ์ที่สามารถสมัครได้ 1 โครงการ management Trainee ของตัว Adecco Adecco เป็นสายงานขายจริงๆเขาเป็นบริคูดซึ่งเราต้องไปทำหน้าที่ตั้งแต่หาบริษัทที่จะมารับสมัครงาน และไปหาคนที่ต้องการเนี่ยในการทำงานเนี่ยมาหาเขาได้ด้วย ซึ่งเราจะได้รับฐานเงินเดือนประมาณหนึ่งแล้วได้สิ่งที่เรียกว่า incentive เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่านี่คือหนึ่งงานที่ใครก็ตามที่มีทักษะในการสื่อสารเจรจาต่อรองคุยกับคนชอบคุยกับคน หรือมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาต่อยอดสามารถไปสมัครที่ Adecco ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขากำลังรับ MT อยู่เขาวาง vision การจ่ายที่ 50K คิดว่านี่อาจจะเป็นฐานและก็เราน่าจะมี incentive ที่สูงมากกว่านี้ เพราะปกติงานสาย Hunter Hunting นะเขารับกันประมาณ 100K บวกๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือ 1 โครงการที่คุณสามารถสมัครได้ ต้องเป็นคนที่มีทักษะในการเจรจาต่อรองที่ดี 2 โครงการ management Trainee ของ BJC Big C Management Trainee เพิ่งจะเปิดรับสมัครในประมาณ 1 สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าของตัว Berry Yuger นะเมื่อก่อนไม่ได้ชื่อนี้เป็นชื่อ Berry Yuger เลยที่รับสมัครคือ BJC แต่ตอนนี้มีคำว่า Big C เพิ่มมาพี่ลักษณ์ไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะพวกเราไปผลักดันการทำผลิตภัณฑ์ การคิดแผนการตลาดสำหรับของตัวผลิตภัณฑ์บางอย่างที่วางขายอยู่ใน Big C หรือเปล่า เพราะฉะนั้นใด ๆ เขายังเปิดกว้างเขารับสมัครคนที่จบใหม่ มีประสบการณ์ไม่เกิน 5 ปี สมมุติว่าเราจบโทมาอายุ 28 บวกอีก5ก็คือไปถึงอายุ 32 ปีได้ เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งโครงการถ้าเราอยากจะทำงานสายหลังบ้านนะ เพราะที่นี่ตั้งใจจะวางพวกเราปั้นเพื่อเป็น future leader สายหลังบ้านที่ headquarter ในอนาคต เพราะฉะนั้นไอ้ BJC เนี่ยคืองานหลังบ้าน 3 โครงการ management Trainee ของอะไรบ้างของตัว Spark ใครอยากเติบโตกับบอพลังงานนะว่า Spark เป็นตัวเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆ เขากำลังรับ MT ที่จะต้องไปทำงานที่ประเทศจีน ซึ่งวางเวอร์ชันการจ่ายที่สูงพอสมควรคือ 80K บวกๆ แต่คุณต้องได้ภาษาจีนด้วยนะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ระบุว่าคุณจะต้องอายุเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าขอคนมีประสบการณ์ทำงาน 3-5 ปี มีสายวิศวะด้วย มีสาย business ด้วยจะดีมาก ถ้าดีคุณต้องจบตรีวิศวะโทเป็นสาย business หรือ finance จะดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่านี่คือหนึ่งโครงการที่วางการจ่ายสูงและต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ แน่นอนกลับมาโปรไฟล์คุณดีอยู่แล้ว นี่คือหนึ่งโครงการที่เชียร์นะ4โครงการ management Trainee ของ Top 10 นี้เป็นสาย store ค่ะเขารับคนที่จริงๆ Top 10 นี้สาย store สมัครได้จนถึงอายุประมาณ 35 ปี ถ้าใครสนใจแนะนำสมัครเข้าไปได้เลย การสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยทั้งหมด การวางการจ่ายอาจจะไม่สูงมากตอนที่ฝึกประมาณ 35-45K แต่ถ้าเราทำได้ภายใน 1 ปีปกติแล้วของท็อปจะขึ้นตำแหน่ง manager ตำแหน่ง store manager ที่เป็น store ใหญ่ดูแลลูกน้องนับร้อยคนเนี่ยปกติการวางการจ่ายเงินเดือนคือ 60K 60K บวกๆนะจนถึงประมาณ 90K 100K อยู่แล้วพี่เลือกจะบอกว่าเลือกเวอร์ชันที่เหมาะกับตัวเองนี่คือ 4 โครงการ management Trainee ที่ตุลาคมพฤศจิกายนนี้ คุณยังสามารถสมัครได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มองว่า เราทำงานประจำเป็น first jobber มาแล้ว หรือกำลังจะจบมาถือว่า หรืออายุเกินมาประมาณหนึ่งและคิดว่ายังอยากเติบโตในหน้างานของการเป็น management trainee เพื่ออยากเติบโตไปเป็น manager ในอนาคต ก็สามารถสมัครโครงการเหล่านี้เข้าไปได้ เพราะฉะนั้นนี่คือ 4 โครงการที่คุณยังสมัครได้อยู่ ปรึกษาเข้าโครงการ management trainee ทั่วไทย ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ